ทีนี้จากเรื่องคาเรือนะคะเดี๋ยวเรามาแล่ในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานกันมั่งค่ะโดยพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพิ่มทักษะกำลังแรงงานในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ที่โรงแรมเคพาร์คอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการการพัฒนาหลักสูตรเพื่อเพิ่มทักษะกำลังแรงงานในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษประจำปี 65 ครั้งที่3พื้นที่ภาคใต้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-9 กรกฎาคมนี้ค่ะเพื่อที่จะพัฒนาหลักสูตรแล้วก็รวมกันหารือถึงแนวทางการพัฒนาฝีมือแรงงานเพิ่มทักษะกำลังแรงงานรวมไปถึงปรับตัวของภาคแรงงานในอนาคตอันใกล้กัน
ครับซึ่งกิจกรรมวันที่ 7 กรกฎาคมมีการเสวนาว่าเข้าโครงการเศรษฐกิจสังคมพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป การสงครามทางการค้านะครับกับพัฒนาฝีมือแรงงานในศตวรรษที่ 21 โดยวิทยากรประกอบไปด้วยนายปรีชาแก้วเอื้อนะครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 11 สภาอุตสาหกรรมจังหวัดหอการค้าจังหวัดรวมเสวนาครับสำหรับการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานนั้นนะครับเป็นการยกระดับทักษะฝีมือด้านของการท่องเที่ยวด้านดิจิตอลและก็ภาษาต่างประเทศให้กับกำลังแรงงานที่ทำงานในสถานประกอบกิจการนะครับให้กำลังแรงงานทั่วไปในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจให้มีความเพียงพอรองรับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำสอดคล้องกับความต้องการของภาคการท่องเที่ยวและบริการเพื่อรองรับการเจริญเติบโตด้านการท่องเที่ยวและก็โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ
นั่นแหละตอนนี้เปิดประเทศเรากันแล้วค่ะกำลังแรงงานนี่ก็เป็นที่ต้องการมากโดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะพี่บอกเกรียง
ครับไปไล่ผู้